เออพี่เข้ามาถึงแล้วอ่ะหนูอยู่หลังไหนนี่
ผมจะยืนถ่ายอยู่ข้างหน้า
โอเคโอเคพี่ขอบคุณอะไรพี่ขอบคุณอะไร
อ่าเพิ่นยืนถ่ายอยู่อ่ารีบไปรีบไป
โอเคครับโอเคครับครับ
ครับรีบไปเลยพี่
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ครับครับ
อ้าว
เห็นปะ
นั่นนั่นสวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อธนาทิพย์ จรุนเพ็ญครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อบอลครับ
ตอนนี้อายุกี่ปีครับ
สิบแปด ย่างสิบเก้าครับ
อืมครับเหตุการณ์ในวันนั้นที่เราเก็บสร้อยได้นะครับเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่สิบสามครับ
เวลาประมาณ
ประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนครับ
เก็บได้ที่ไหนนะครับ
ที่ถนนสงกรานต์ครับ
อืมวันนั้นเราไปทำไปอะไรครับไป
ไปเล่นสงกรานต์นี่แหละครับพอดี
ในสงกรานต์เนาะ
เดินเดินอยู่แล้วเห็นก็เลยเก็บมาครับ
อืม
ครับ
ตอนนั้นที่เก็บได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรครับที่เห็นนะเห็นนะ
แรกผมหยิบมาผมก็เอาขึ้นมาดูเลยครับ ก็เป็นสร้อยสร้อยทองเลยครับ
อืม ครับ
ที่แรกผมก็ถือๆอยู่ว่าเผื่อแบบว่าคนเพิ่งทำตกแล้วเห็นผมถืออยู่ก็เลยมาเอาคืนอย่างนี้ครับ
อืม
แต่ว่าก็ไม่มีครับ
ครับ
ผมก็เลยไปโพสต์เฟซครับ
โพสต์เฟซประกาศตามหาเจ้าของเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้มันก็ไม่มีคนทักมาครับก็เลย
อืม
เห็นเพจกาฬสินธุ์เขาถามหาพอดีครับ
ครับ
ผมก็เลยติดต่อเบอร์ที่เขาลงไว้ครับ
อืมวินาที่เราเก็บได้ครั้งแรกเนี่ยเราไม่คิดอยากเอาไว้เหรอครับ
ไม่ครับ เพราะว่าผมคิดว่าแบบทั้งแบบเขากว่าจะเก็บเงินได้ครับ
อืมอืมอืม
ครับผมว่ามันไม่สบายใจตัวเองด้วยครับ
หรือเราคิดว่าอาจจะเป็นทองปลอมไหม
ไม่ครับ ทอง ทองปลอมหรือทองแท้ผมก็คืนอยู่แล้วครับ
อืมครับ ตอนนี้เรา เอ๊ย ทำงานที่ไหนนะครับ
อยู่ทรงเปลือยครับ อยู่ทำ
อืม
เอ เอ เอส ครับ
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 เจ้าของที่ได้คืนไปเขา บอกอะไรกับเราบ้าง
ก็ขอบคุณครับ เพราะว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะได้คืนเหมือนกันครับ
อืม ๆ
เพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่คืนกันครับ น่าจะเอาไปขาย
อืม
ครับ เขาก็คิดว่าคนอื่นเอาไปขายแล้วครับ
ไม่คิดอยากได้เลยเหรอครับ
ไม่นะครับ
แพงนะทองน่ะตอนนี้ ราคาบาทละ
อืม
ไม่ใช่จะ สี่หมื่น แล้วเหรอตอนนี้
น่าจะใช่ครับ
อืม
มันไม่ใช่ของเราไง <chuckles>
อืม ๆๆครับ
ครับผม สงสารเขาเหมือนกันครับเพราะว่ามันก็หลายบาทอยู่ครับ เพราะว่าผมก็พอรู้อยู่ครับ
อืม
ครับ
รู้สึกสบายใจ ดีใจไหมที่เจ้าของมารับไปแล้ว รู้สึกดีใจไหม?
สบายใจครับ
อืม
เพราะว่าก็เวลาว่าคืนปุ๊บก็สบายใจอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของตัวเองครับ
อืม ครับคุณพ่อครับ รู้สึกจั่งใดที่ลูกชายเจ้าของนี่เก็บของมีค่าที่ โอ้ มูลค่าเป็นแสนนะครับ
ก็ดีใจครับ
เออ
ครับ บอกเพิ่นเก็บได้ก็มาไว้ฝากไว้กับพ่อนี่แหละ เทื่อเพิ่นติด
อืม
อั่น นำหาเราจั่งติดต่อเพิ่นคืนมาเอาครับ
อืม
ก็ว่า โอ้ หลายมื้ออยู่เดะครับ เพิ่นได้ติดต่อมา จนสงกรานต์มื้อสุดท้ายครับ
ตอนนี้คุณพ่อเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
อยู่สาธารณสุขครับเทศบาลครับ
สาธารณสุขเทศบาลเนาะ
ครับผม
สอนลูกจั่งใดครับ คือได้เป็นแบบนี้
ก็มันบ่แม่นของของเรานั่นล่ะครับ
อืม
อืม บ่แม่นของเราก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะครับ บ่สบายใจ ให้เขาติชมดีกว่าครับ มันก็เราสบายใจของเราดีกว่า
อืม ดีใจเนาะที่สอนลูกได้ดีเนาะ
ครับผม
อืม
ก็อยู่กับเพิ่นเราก็สอนได้ตามที่เราสอนนั่นล่ะครับ
ครับ ตอนนี้ ค่าใช้จ่ายอิหยังของครอบครัวเรา โอเคบ่ครับ
ก็โอเคบ่
ขัดสนบ่
มันก็ขัดสนอยู่ล่ะครับ
อืม
มันก็ปกติ
แต่ว่าเราก็สู้ด้วยลำแข้งเราเนาะ
ไปล่ะครับ ครับผม
อืม เฮ็ดอาชีพสุจริต
แม่นครับ อือ จักสิว่าจั่งใดล่ะครับก็
ความหวัง เป็นความหวังของครอบครัวเนาะ
ก็
ลูกชาย
ครับ ก็ความหวังทุกคนล่ะครับลูก ก็สอนทุกคนน่ะครับ
อืม
บ่แม่นของเราก็ แม่นเล็กน้อยสลึงหนึ่ง เหรียญห้าบาท สิบบาทก็บ่ต้องไปหยิบของเขา บ่แม่นของเรา
อืม
แม่นของพ่อวางไว้ก็ห้ามหยิบ
ครับ
ต้องขอเอาจั่ง จั่งนี้ครับ บ่ต้องหยิบไปโดยพลการครับ
ภูมิใจในตัวลูกเนาะ
ครับผม
ที่คุณพ่อกับลูกชายกอดกันนะครับ กอดกันนะ อืม กอดกันนะ
ครับ
อืม วิดีโอนะ
จ้ะ